รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ ไฮไลท์ ไทยแลนด์ นะครับ ทุกวันจันทร์นะฮะเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีทางททบห้าแห่งนี้ กับผมครับอ๊อกิรติเทพทันครับ วันนี้ฮะผมจะพูดถึงในเรื่องราวของพื้นๆเลยนะฮะคุณผู้ชมครับ ถ้าพูดถึงเรื่องพื้นๆ หลายๆคนคงจะนึกว่าเอ๊ะอะไรพื้นๆ พื้นๆที่ผมว่าเนี่ยก็คือเรื่องของพื้นดินครับ พื้นดินเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องและใกล้ตัวเรามากที่สุดนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราก็ล้วนแล้วแต่มีส่วนประกอบของดิน วันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องนี้กันอย่างเต็มที่เลยฮะ หลายๆคนจะได้เข้าใจอย่างลึกซึ้งรวมถึงผมเองด้วย ถ้าพูดถึงเรื่องดินเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับ ส่วนหนึ่งผมต้องกล่าวอ้างถึงโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริครับในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ ซึ่งพระองค์ท่านครับได้รับการยกย่องว่าเป็นจอมปราชญ์แห่งการพัฒนาที่ดินครับ วันนี้เราจะเข้ามาเรียนรู้เรื่องนี้ด้วยกันครับ แต่ก่อนอื่นครับในช่วงแรกครับไปพบกับน้องชายผมก่อนครับ น้องเอฟครับในช่วง Go On ตลอดเมืองชล อย่าให้คนดูผิดหวังนะเอฟ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบเจอกับผมนะครับเอฟไทยนกเหมือนเช่นเคยในช่วง Go On ตลอดเมืองชลครับวันนี้นะฮะบรรยากาศรอบๆตัวผมเนี่ยคึกคักมากๆนะคุณผู้ชมประเพณีนี้เขาทำสืบเนื่องต่อเนื่องยาวนานมาถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ปีแล้วครับวันนี้นะครับคุณผู้ชมจะได้ชมภาพบรรยากาศของการแข่งขันวิ่งควายอยู่แล้วแน่นอนแต่ว่าแค่นั้นเนี่ยมันธรรมดาไปฮะเดี๋ยวไม่ใช่ไฮไลท์ไทยแลนด์ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูกันว่าควายเนี่ยก่อนที่เขาจะมาวิ่งแข่งเนี่ยเขาต้องผ่านอะไรมาบ้างเลี้ยงดูยังไงต้องกินอะไรต้องโด๊ปอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าอยากรู้แล้วใช่ไหมครับถ้าอยากรู้เนี่ยเดี๋ยวตามผมนะฟิตตัวเองให้พร้อมแล้วไปวิ่งแข่งกับควายกันครับไป คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่กับคุณเดโชคงชยาสุขวัฒน์ครับนายกเทศมนตรีเมืองชลบุรีนั่นเองครับสวัสดีครับพี่เดโชครับ
สวัสดีครับคุณเอฟครับ
โอ้โหพี่เดโชครับงานวันนี้คึกคืนมากๆเลยนะฮะ
ใช่ครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดปี
ครับ
ครับขอย้อนกลับไปปีแรกของการเริ่มต้นประวัติความเป็นมาที่เกิดขึ้นมาได้ไงครับงานวิ่งควายครับ
ครับ ด้วยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ห้านะครับ ได้เสด็จประพาสหัวเมืองชายฝั่งทะเลภาคตะวันออก แล้วก็เสด็จผ่านมายังจังหวัดชลบุรีได้เห็นประเพณีท้องถิ่น
ครับ
พระองค์ตรัสว่า มีความสนุกสนานนะครับ อยากให้จังหวัดชลบุรีสืบทอดประเพณีนี้ตลอดไป
ครับ
นับตั้งแต่วันนั้นปี สองพันสี่ร้อยสิบห้า เป็นต้นมาที่พระองค์เสด็จมาจังหวัดชลบุรีนะครับ
ครับ
ปีนั้นจนถึงปีนี้เราก็จัดอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดเลยนะครับ
ผู้ที่มาเที่ยวที่งานนี้จะได้กลับไปคืออะไรครับ
ก็เป็นการอนุรักษ์และฟื้นฟูขนบธรรมเนียมเอ่อประเพณีทางท้องถิ่น
ครับ
เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของพี่น้องชาวจังหวัดชลบุรี
ครับผม
ที่เราภูมิใจฮะ แล้วก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว
ครับ
ของจังหวัดชลบุรี
ได้ข่าวว่าวันนี้จะให้มีโอกาสให้ผมได้ไปดูคนที่เขาเลี้ยงควายด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับเนี่ยผมอยากจะพาคุณผู้ชมไปดูว่าควายก่อนจะมาแข่งเขาต้องทำยังไงผม
ใช่ครับ ไปเจอลุงลุงน้องของเราดีกว่าครับครับผม
อ๋อลุงน้องขอบคุณมากครับพี่เดโชครับ
ครับเชิญครับ
สวัสดีครับคุณลุงครับ
สวัสดีครับ
เห็นพี่เดโชบอกว่าคุณลุงเนี่ยเลี้ยงควายมาหลายปีแล้วกี่ปีแล้วครับผม
ก็ประมาณสามสิบ
ฮะจริงเหรอครับ
สามสิบปีครับผมตั้งจำความได้ก็อยู่กับไฟมาตลอด
โอ้โห ครับอ๋อนั่นหมายความว่าคือก่อนหน้านี้คุณพ่อคุณแม่ของคุณลุงเนี่ยเลี้ยงควายมาก่อนถูกไหมฮะ
ครับผมใช่ฮะถูกต้องครับ
ครับคือเลี้ยงเพื่อใช้แข่งโดยเฉพาะไหมครับ
ชุดก่อนเลี้ยงทำนาฮะทำไร่ทำนาพอมาถึงรุ่นผมก็มาปรับปรุงวิวัฒนาขึ้นมาว่าเอามาเป็นไฟแข่ง
อ๋อครับ ครับ และในส่วนของควายที่ใช้เลี้ยงสำหรับแข่งกับควายที่ใช้เลี้ยงในการใช้งานทำนาเนี่ยมันต่างกันไหมครับ
ครับ ต่างฮะ
ครับ
ไฟใช้งานทำนาก็คือไฟใหญ่ทั่วๆไป
ครับ
คือดูลักษณะที่ว่า เอามาไถนาให้มันแข็งแรงก็โอเคถือว่าผ่านแล้ว
อ๋อ ครับผม
แต่ว่าการเลี้ยงควายแข่งเราต้องดูลักษณะเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวจริงเลยนะถ้าควายแข่งครับผม
อ๋อ อ๋อจริงฮะ อ่างั้นพาผมไปดูเลยได้ไหมฮะครับผมเชิญเลยครับไป
ก็ได้ครับ ครับ ลักษณะของมันหน้าตาขาวแล้วก็ตานี่ต้องแจ่มใสลูกอกต้องระ
อืม ลูกออกนี่คือตรงนี้ตรงนี้ถูกไหมฮะตรงนี้ตรงนี้
หัวใจหัวใจฮะอย่างเงี้ยต้องระเบิดออกมานะฮะ
ฮะ อ๋อคือต้องบวมออกมาถูกไหมถ้าเป็นถ้าเป็นผู้ชายก็เปรียบได้ดังกับเอ่อพี่อาร์สมบัติเมธานี
ครับผมแล้ว เหมือนแล้ว ครับผมเล่นกล้ามอะไรลักษณะนั้นครับนะฮะ
ครับผม อ๋อครับผม
แล้วขาหน้าต้องต้องตั้งกีบต้องตั้ง
ครับผม
อ่ากีบหลังกีบน้อยนั่นต้องชิดนะฮะแล้วก็ข้อต้องกลมๆหลังนี่
อ๋อ ครับ
แคบหลังสั้น
หลังสั้น
นะฮะถ้าเป็น
คือไม่ไม่ยาว
ควายหลังยาวไม่วิ่งวงขาหลังแคบๆเข้ามาแล้วขาหลังตรงตรงตรงนี้ต้องต้องเรียวรุ่นนี้คือที่จะไปแข่งปุ๊บเขาเรียกว่ารุ่นซุปเปอร์จิ๋ว
เขาเขาเตะ อืม ครับผม
ซุปเปอร์จิ๋วคือควายอายุสิบห้าเดือน
ครับผมควายหนึ่งตัวเนี่ยสามารถแข่งขันได้ตลอดชีวิตเขาเนี่ยประมาณกี่ครั้งอะ
ก็ยี่สิบกว่าปีถ้าเราเลี้ยงควายแข่งเราจะต้องคอยดูอาการมีน้ำตาไหมมีขี้ตาออกไหมผิวพรรณมัน
อ๋อ
มันมันไหมมันเลื่อมไหมถ้าไม่
ครับผม
ไม่อย่างนั้นเราก็ต้องไปตามหมอมาสัตวแพทย์มาฉีดยาบำรุง
ครับ
มาฉีดยาถ่ายพยาธิ
อ๋อและอาหารการกินเลยครับเหมือนกับแบบว่าต้องโดบไหมฮะต้องโดบไหมฮะ
ฮะ อาหารการกิน ไม่โดบฮะไม่ต้องโดบแต่ว่ากลางวันเนี่ยถ้าเราจะคิดแข่งนะฮะ
อ๋อ ครับ
เราก็ต้องเอาหญ้าเกี่ยวหญ้ามา
ครับ
กินอิ่มมาแล้วก็จริงอยู่แต่ว่าต้องเสริมวันนิดนึง
คือเดี๋ยวก่อนคุณลุงคือปล่อยเขากินไปตามธรรมชาติแต่ว่าเสริมนิดนึงคือไปไปเกี่ยวมาอีก
ครับ เออกลางวัน เออไปเกี่ยวมาให้กินแบบเนี้ย
ครับผมอ๋อ
กลางวัน พอเสร็จจากนั้นปุ๊บใกล้จะแข่งประมาณเดือนหรือสองเดือน
ครับ
อ่าสี่วันไปออกกำลังกายทำสนามไว้คนขี่หลังขึ้นหลังแล้วก็วิ่งปล่อยมาออกกำลังกายเหมือนไปแข่งนะฮะ
ครับผม อ๋อ ควายคุณลุงเนี่ยเคยได้รางวัลอะไรมาบ้างไหมครับ
ก็รางวัลล่าสุดนี่ก็ได้ถ้วยพระราชทานจากพระเทพ
โอ้โหครับ
แข่งขันคาดควายนาดีของหนองปือของเราก็ได้รางวัลดูเดือด
ผม อ๋อ
คือ เอาชนะที่หนึ่งที่หนึ่งห้ารุ่นตั้งแต่ไฟใหญ่มาจนไฟเล็ก
ครับผม ที่ที่ผ่านการชนะมาแล้ว
เอา ครับทุกรอบเอามาสู้กัน
ครับผม โอ้โห
เอามาสู้กันของเราปรากฏว่าเล็กที่สุดแต่
อ๋อคือแชมป์คือแชมป์เหนือแชมป์ถูกไหมฮะครับผมโอ้โห
แชมป์อ่าแชมป์เหนือแชมป์ใช่ฮะแชมป์เหนือแชมป์คู่นี้นะ
ตัวไหนตัวไหนฮะตัวไหนฮะ
ทั้งคู่ครับทั้งคู่เพราะเพราะใส่คาดติดกันสองตัว
ทั้งคู่เลยครับโอ้โห ครับนี่เล็กพริกขี้หนูจริงๆเลยนะฮะ
ครับใช่ฮะ
ครับเอาละครับแหมวันนี้นะขอบคุณคุณลุงน้องมากๆเลยนะครับที่เปิดโอกาสให้ผมเนี่ยพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับเรียกได้ว่าเจาะลึกเลยคือปกติเนี่ยเราได้ดูนะเห็นควายวิ่งกันแต่ไม่เคยรู้เลยว่าเขากินอยู่ยังไงเขาเลี้ยงดูยังไงถึงได้มาวิ่งแบบนี้
ครับ ครับผม ครับ ครับ ครับผม ครับผม
นะและควายนี่ก็ถือได้ว่าเป็นสัตว์ที่มีบุญคุณนะครับเป็นเครื่องเครื่องไม้เครื่องมือของเกษตรกร
ครับผม ใช่ครับ
ของชาวนาที่ใช้ปลูกข้าวนะครับแล้วทำให้เราเนี่ยมีข้าวกินจนถึงทุกวันนี้ขอบคุณมากเลยครับคุณลุงครับ
ใช่ครับ ครับครับฮะขอบคุณครับ
ครับ
วันนี้ไฮไลท์ไทยแลนด์ของเราครับได้รับเกียรติอีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับท่านอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินนะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับท่านเกรียงศักดิ์หงโตครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ท่านอธิบดีครับผมเรียนถามนิดนึงครับว่าถ้าพูดถึงกรมพัฒนาที่ดินฮะนโยบายหลักเลยฮะ
ครับก็ชื่อมันก็บอกแล้วเรื่อง พัฒนาดินให้สมบูรณ์เพิ่มพูนผลผลิตบนพื้นฐานของความยั่งยืนคือใช้แล้วไม่ยั่งยืนก็ไม่เกิดประโยชน์
ครับ
แล้วก็ต้องมีส่วนร่วมของพี่น้องเกษตรกรวันนี้ดินประเทศไทยสามร้อยกว่าชนิดเนี่ยเรามารวมกัน
ฮะ ก็ก็คืออยู่ในพิพิธภัณฑ์ดินหมด
ครับนะตั้งแต่ที่ดินดอนตั้งแต่ยอดเขาลงไปถึงทะเล
ครับ ครบหมด
หน้าตาเป็นไงปัญหาแตกต่างกันไปคุณสมบัติต่างกันไป
ฮะ
นะแต่ก่อนดินคือดิน
ครับ
นะวันนี้ถ้ามาเรียนรู้ที่พิพิธภัณฑ์นี้แล้วจะทราบว่า ดินที่มันเหมาะสมจริงเพื่อการเกษตรอ่ะมันตรงไหนมันอย่างไรความรู้ที่เขาจะได้รับก็คือเราอธิบายแล้วก็จะมีเรื่องของการจัดการให้เห็นว่าดินประเภทนี้จะต้องจัดการอย่างไร
ครับ ครับ อืม
นะฮะ
วันนี้เราเดินทางมาที่นี่เพื่อมาทำความเข้าใจทั้งหมดถึงหน้าที่ของกรมพัฒนาที่ดินนะครับมาทำความเข้าใจและรู้จักที่นี่ด้วยครับพิพิธภัณฑ์ดินครับ
นี่เรื่องใหญ่อีกเรื่องนะคุณน้อง
อันไหนครับ
เรื่องหญ้าแฝกผมได้ยินอยู่เรื่อยนะฮะ
ครับเดี๋ยวเราเข้าไปใกล้ๆหน่อยครับท่านอธิบดี
นะฮะเรื่องนี้เป็นพระดำริของพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
แต่ก่อนนั้นในพื้นที่ลาดเทจะเห็นทางเหนือนะฮะ
เป็นเป็นตัวเอียงๆตรง slope เขานะฮะ
สโลปใหญ่ๆนะฮะตามความลาดเทสูงๆนะ
ครับ
ท่านก็ มีรับสั่งเอ๊ะลองทดลองหญ้าแฝกเหมือนที่ดอยตุงที่เราเริ่มต้นเนี่ย
ครับ
ถ้า slope ไม่มากใช้หญ้าแฝกได้ไหม
ฮะ
ทดลองดู
ฮะ
ก็เลยเริ่มทดลองกันมานี่ก็ นับยี่สิบปีแล้วนะฮะ
ผลลัพธ์เป็นยังไงครับ
ผลลัพธ์ก็ตอนนี้ กลุ่มพี่น้องเกษตรกรเริ่มเข้าใจและให้ความสนใจ ตอนนี้เราก็มีพันธุ์ที่จะ ขยายให้กับพี่น้องเป็นพันธุ์หลักเพื่อไปขยายกันต่อในเขตซึ่งขณะนี้นโยบายผมเองจะทำเขตพัฒนาดินนะคือนำร่องที่จะแก้ปัญหาในพื้นที่คือวงรอบให้เห็นเนี่ยเรามีแผนตำบล
หมายถึงเขตเขตเลยฮะ ฮะ
นะเรื่องกายภาพ
ครับ
หลายเรื่องประกอบไปให้พี่น้องประชาชนในตำบลนั้นตัดสินใจ
ครับ
แล้วเราก็ทำตัวอย่างให้ดูให้ดูว่าเนี่ยถ้าทำอย่างที่พระดินเขาทำเนี่ยมันดีกว่าอย่างไร
เราลงพื้นที่คนของเราคนของพัฒนาที่ดินลงพื้นที่เลยเป็นตัวอย่างอยู่กับชุมชนเลย
อ่า ครับ ครับไปร่วมกันทำกับชุมชน
มามาเรียนกันอย่างนี้เลย
ครับ ทำจริง เราเหมือนย่อจากศูนย์ศึกษาของพระเจ้าอยู่หัวทั้งหกแห่งที่กระจายแต่ในภูมิภาคมาย่อให้เล็กลง
ครับ ครับ โอ้โห
ใช่ไหมฮะนี่นี่คือกรอบงานบูรณาการทั้งหมดมาอยู่ในบ้านบ้านหนึ่ง
ท่านอธิบดีครับอย่างนี้ในกรณีแบบเอ๊ะชุมชนพี่น้องมีปัญหาเราเราสามารถเกี่ยวกับเรื่องดินเงี้ยครับเราติดต่อที่ไหนได้บ้างครับ
ครับผม คือถ้าใกล้ที่สุดวันนี้พี่น้องหมอดินอาสา
ครับ
นะในละแวกบ้านท่านเนี่ยให้เขาช่วยประสาน
ครับ
มายังสถานีถ้าพี่น้องมาลำบาก
ครับเอาละฮะก็ต้องติดตามครับคุณผู้ชมครับแต่วันนี้เราได้รับรู้ทั้งหมดเลยนะฮะทุกอย่างในประเทศไทยครับเริ่มต้นจากดินครับแล้ววันนี้เราได้คุยและทำความเข้าใจกับเรื่องดินอย่างลึกซึ้งเลยครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างมากครับท่านอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับท่านเกรียงศักดิ์หงโตครับกราบขอบพระคุณครับท่านครับขอบพระคุณครับ โอ้คุณผู้ชมฮะคิดเหมือนผมไหมครับว่าดินเนี่ยฮะเป็นสิ่งที่อยู่กับเรามาตลอดตั้งแต่เล็กจนโตนะครับผมไม่เคยคิดเลยว่า ดินเนี่ยเป็นการดูแลที่ยากมากเลยนะฮะแต่ว่ากรมพัฒนาที่ดินครับทำให้ทุกเรื่องที่มันเกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับดินเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายหมดและสำคัญคือผมรู้สึกว่าที่นี่เขาทำงานหนักและเขาดูแลภาคประชาชนอย่างเราอย่างดีเยี่ยมเลยฮะและที่สำคัญครับพิพิธภัณฑ์ดินแห่งนี้นะฮะก็เปิดให้เราได้เข้าชมได้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องดินทั้งหมดเพราะฉะนั้นใครอยากศึกษาครับที่นี่เลยฮะกรมพัฒนาที่ดินครับพิพิธภัณฑ์ดินจะอยู่ด้านล่างนะฮะเข้ามาแล้วเจอเลยครับแล้วก็มีความสุขแบบผมครับเอาละเดี๋ยวจากนี้ฮะคุณผู้ชมครับผมแล้วก็ทีมงานฮะจะเดินทางไปอีกร้านหนึ่งครับร้านนี้ฮะโด่งดังมากในย่านนั้นผมยังไม่บอกที่ไหนนะฮะแต่เชื่อว่าคุณผู้ชมกับน้องเอฟอิจฉาผมแน่ครับขออนุญาตเดินทางครับผม ผมต้องรีบมาร้านนี้ครับคุณผู้ชมครับบ่ายๆเลยครับพุ่งเข้ามาก่อนเลยครับช็อกโกแลตวิวครับผมอยู่กับคุณวินสิงห์พัฒนากุลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกคุณวิน
ได้ครับ
คือพอเราเข้ามาเราเห็นความใหญ่ของเขาเราเห็นเราเห็นมุมมองต่างๆเราเห็นโต๊ะจำนวนโต๊ะเราเห็นพื้นที่ทั้งหมดนะฮะต้องถามพี่วินว่าแนวคิดทำไมถึงกล้าทำช็อกโกแลตวิวขึ้นมา
ต้องบอกมันเป็นความฝันความความฝันของครอบครัว
ครับ
ที่อยากสร้างสร้างเมืองเพลินได้มาเจอที่แปลงนี้เมื่อ
ฮะ
สามสี่ ปีที่แล้วก็เลยว่าเอ๊ะทำอะไรกันดีเราบอกเราสร้างเมืองยุโรปกันเพื่อคนไทย
เออ
แล้วก็เป็นบรรยากาศยุโรปแล้วก็เสิร์ฟอาหารยุโรป
คุณวินเป็นเชฟเองด้วย
ใช่แล้วครับ
ถ้าก็ว่าบนโต๊ะนี่รู้จักหมด
รู้จักหมด ช็อกโกแลตเฮเซลนัทนะครับเฮเซลนัทนี่เหมือนนัทเทลล่าที่เรากินชอบกันเป็นถั่วเฮเซลนัทซึ่งเราก็เอามาทำเป็นช็อกโกแลตเค้กอันนี้เป็นไข่ขาวตีให้เป็นเห็ด
ฮะ โอ้ยนี่เหรอ
ครับผม จะลักษณะเหมือนเห็ด
ตอนไข่ขาว อ้าวไข่ขาวไม่รู้ของใครหัวใจเป็นของอ๋อเอ้า มัน
หนืดหนืด
หนืดหนืดอ่ะ
หนืดหนืดเพราะมัน
หนืดอร่อยดีครับ
หนืด
นี่ขออนุญาตครับ เข้าปากปั๊บมันจะละลายหมดเลยฮะแล้วช็อกโกแลตไม่ได้หวานจัด อันนี้อะไรนะฮะซี่โครงหมู ผมว่าโรแมนติกครับคุณผู้ชมครับด้านหลังเป็นวิวอย่างนี้นะฮะแล้วก็ด้านหน้าที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นตัวอาคารในสไตล์ยุโรปหมด สวยงามผมว่าลงตัวหมดคุณวินฮะคิดว่าคนที่มาเที่ยวช็อกโกแลตวิวเขาจะได้อะไรกลับไปครับนอกจากอาหารอร่อยอร่อยแบบนี้
ผมว่าเป็น ความสุขที่เขาได้พาครอบครัวมาเพราะว่าหลายๆครั้งอย่างที่ผมเห็นชัดเจนเลยนั่นทำให้ผมซึ้งไปด้วยคือได้พาพ่อแม่ที่อาจจะอายุเยอะแล้วได้มามาเที่ยวอ่ะนะเราเรียกว่ามาเที่ยวแล้วได้มาลองทานอาหารแล้วก็บางท่านไม่มีโอกาสได้ไปเมืองนอก
ครับ โอ้โหวันนี้ผมมีความสุขครับคุณผู้ชมครับแต่เรื่องราวของไฮไลท์ไทยแลนด์ยังไม่จบเพียงแค่นี้ครับเพราะว่าช่วงคนไทยมีไอเดียนะครับกับน้องเอฟนะครับเขารอเราอยู่แต่ตอนนี้โอ้เอฟครับคุณผู้ชมครับขออนุญาตครับ โอ้
โหลมตึงเลยลมลมพัดมาตึงเลย ทะเลก็สวยสุดยอดจริงๆ คุณผู้ชมครับเป็นไงบ้างฮะช่วงที่แล้วนะครับไปเที่ยวกับพี่อ๊อมาแล้วโอ้โหผมเนี่ยอยากไปบ้างพี่อ๊อทำไมไม่ให้ผมไปด้วยนี่ผมเคืองนะครับเนี่ยเคืองนะครับเคืองครับเคืองคุณผู้ชมครับกลับมาพบเจอกับผมนะครับเอฟธัญนพอีกรอบหนึ่งแน่นอนครับถึงเวลาของไฮไลท์ไทยแลนด์ชุดคนไทยมีไอเดียครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปเติมเต็มไอเดียเด็ดๆโดนๆนะครับซึ่งจะเป็นไอเดียนะครับที่ใช้ในการสร้างงานสร้างอาชีพ แล้วก็สร้างรายได้ให้กับคุณผู้ชมนั่นเองครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบเจอกับคนทำเครื่องห้าสีครับ อยากรู้ใช่ไหมฮะว่าเครื่องห้าสีคืออะไรทำไมถึงต้องมีห้าสีแล้วห้าสีเนี่ยมีสีอะไรบ้างแต่ละสีมีความหมายว่ายังไงเดี๋ยววันนี้ไปหาคำตอบกันครับ ว่าแต่ว่า ผมมาเปิดตรงทะเลทำไมเนี่ยฮะไปทำเรื่องเครื่องเบญจรงค์เนี่ย คุณผู้ชมครับสวยมากครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องต้องค่อยๆเดินกันไป กลัว อืม ยอดเลยฮะ สวยมากครับ อ่าเจอแล้วครับพี่เล็กครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โอ้โหพี่เล็กครับเดินเข้ามาในร้านพี่เล็กฮะต้องบอกก่อนเลยว่าเสียวมากครับพี่ <laughs> เสียวเดี๋ยวมือไม้ไปโดนแล้วตกลงมาแตก
<laughs> ครับ
ทั้งหมดที่เราเห็นอยู่นี่คือเครื่องห้าสีใช่ไหมครับ
ใช่ฮะเครื่องห้าคือก็คือเบญจรงค์ห้าสีนั่นเองตามยุคของรัชกาลที่ห้าท่านให้คนจีนเนี่ย
ครับ อ๋อ
มาทำพวกถ้วยชามของใช้
ครับผมความนิยมของเครื่องเบญจรงค์ห้าสีเนี่ยปัจจุบันนี้นิยมมากขนาดไหนฮะ
คนนิยมมันจะมีมีหลายพวก
ครับผม
คือหนึ่งเลยที่เขานิยมเอาพวก
ครับ
ลายการเล่นรามเกียรติ์คือคือจัดอยู่ในหมู่ที่ว่าเอาไปตกแต่งบ้านสองคือพวกตามบริษัทตามหน่วยราชการองค์กรองค์การต่างๆเนี่ยก็นำเป็นเป็นของฝากของฝัน
ครับผม อืม ครับผมที่เห็นเป็นสีทองเนี่ยคือน้ำทองเหรอฮะ
ใช่น้ำทอง สิบสองเปอร์เซ็นต์แท้
เดี๋ยวก่อนนะฮะน้ำทองนี่คือหมายถึงว่าเป็นทองคำจริงๆ
ๆทองคำแท้ๆแต่แต่แต่เกรดมัน
แต่ว่าเอามาทำเป็นของเหลว
สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช่เป็นของเป็นของเหลว
ครับอ๋อคือทองทองสิบสองเปอร์เซ็นต์
คือโดยที่ประเทศไทยไม่ไม่มีขาย
ครับโอ้จริงเหรอฮะ
ใช่ฮะ
แล้วต้องไปซื้อที่ไหนฮะ
ต้องสั่งเข้าจากเยอรมัน
อย่างเดียวเท่านั้นประเทศเดียวเท่านั้น
อย่างเดียวทั้งนั้นประเทศเดียวเท่านั้น
หนึ่งชิ้นเนี่ยใช้เวลาทำนานขนาดไหนอย่าง
ถ้าเริ่มต้นมันต้องจากการเป็นดินมาแล้วมาปั้นพอมันแห้งดีปั๊บเราก็ไปบีทออกมาบีทออกมาก็จะเป็น
ครับผม ครับผมบีทนี่คืออะไรฮะ
บีทคือเผาพอเผาบีทแปดร้อยองศาปั๊บก็มาชุบน้ำเคลือบพอชุบน้ำเคลือบปั๊บ
ครับ
พอชุบก็เผามาทีใช้ไฟพันสองร้อยแปดสิบองศามันก็จะออกขาวๆอย่างนี้
ครับผม ครับ อ๋อเป็นเงาเงานี้เลยถูกไหมฮะ
เงาเงามาอย่างนี้ก่อนพูดง่าย
ครับอ๋อเป็นอย่างนี้ก่อน
ครับแต่ที่ร้านเนี่ยกระบวนการทำเนี่ยเอาเซรามิกขาวๆอย่างนี้มาเขียน
ครับ ครับอ๋อคือจริงเหรอครับเขียนที่ร้าน
เอามาเขียน เขียนที่ร้าน
อย่าบอกนะครับพี่เล็กว่ามีช่างเขียนกำลังเขียนอยู่ที่ร้านจริงเหรอฮะงั้นไปดูเลยดีกว่าพี่ไป
มีครับมีมีฮะ คนเราเนี่ยทำเองเลย
โอ้โหถึงแล้วด้วยก่อนนะ
นี่ฮะนี่ฮะนี่
เดินเดินตามผู้ใหญ่เครื่องเบญจรงค์ไม่แตกฮะ
<laughs>
<laughs> นี่อันนี้คือ ช่างที่กำลังเพ้นลวดลายอยู่
ครับอันนั้นอันนั้นเขาเขียนแล้วก็มาลงสีเขาเรียกสีหมัก
สำหรับเพ้นเครื่องเบญจรงค์โดยเฉพาะถูกไหมครับผมไม่ได้เลยอ๋อคือคนที่มีความสนใจเนี่ยในอาชีพนี้ต้องต้องเริ่มต้นจากอะไรยังไงบ้างฮะ
โดยเฉพาะไปทำอย่างอื่นไม่ได้ฮะไม่คือใช่ไหมนะ ผมว่าเขาต้องมีพื้นฐานนะเขาเขาต้องมีใจรักพวกการเขียนการวาดใช่คือเขาชอบงานแบบนี้พูดง่ายเขาถึงจะมีใจมาก็ไม่เป็นแต่เราสอนเขาเนี่ยเขาจะเข้าใจง่าย
ครับ พวกงานศิลปะ ครับผม อืมครับ ครับ ครับผมอ๋อที่นี่มีสอนด้วยเหรอครับ
ก็สอนฮะคือจะเราสอนโอ้ยสอนไปหลายรุ่นนะฮะ
ครับผม ยินดีต้อนรับหมดเลย
ต้อนรับทุกคนฮะ
เดี๋ยวเราไปดูผลงานเขากันดีกว่าข้างนอก
ครับผมได้
ว่าสวยงามขนาดไหนป่ะ
ได้
คือตอนนี้พี่เล็กมีการทำการตลาดยังไงบ้างครับพี่
คือการตลาดเนี่ยตอนนี้ให้ลูกชายเขากำลัง
ครับผม
แบบ ออกทางสื่อมั่งออกทางอินเทอร์เน็ตมั่งมีเว็บของตัวเองอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับผมอยากให้พี่เล็กปิดท้ายหน่อยฝากข้อคิดดีๆสำหรับคนที่สนใจในอาชีพเบญจรงค์หน่อยครับว่าเขาควรจะเริ่มต้นยังไงฮะ
อ๋อคนคนที่จะทำเบญจรงค์เนี่ย
ครับ
อย่างน้อยเนี่ย ผมว่าเรื่องเรื่องทุนสำคัญ
ครับผม
เรื่องทุน
อืม
ทำแล้วน้อยๆก็ขายยาก
ครับ
ต้องทำแล้ว ต้องมีต้องมี
ต้องมีปริมาณ
ต้องปีเป็นปริมาณพูดง่ายเพราะว่าวัตถุดิบบางตัวมันแพงยกอย่างน้ำทองจะแพง
ครับผม ครับผม
แต่ถ้าสนใจเงี้ย
ครับ
มาที่นี้ได้
พี่เล็กไม่สงวนลิขสิทธิ์ไม่หวง
ไม่ไม่ไม่หวงเราเราเปิดใจรับทุกคนรับ
พี่เล็ก หล่อหล่อมากครับพี่พี่หล่อมาก
รับทุกคน
พี่หล่อมากครับพี่เล็กครับวันนี้นะฮะขอขอบคุณพี่เล็กมากๆครับที่มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะฮะทำให้ผมได้รู้ว่าคนชลบุรีนะฮะหรือว่าคนไทยเนี่ยมีไอเดียเสมอขอบคุณมากเลยครับผมขอบคุณครับโอ้โหพี่ขอทีพี่
ครับผม ครับผม ครับผมครับสวัสดีครับ ครับผม
คุณผู้ชมครับวันนี้เรื่องราวทั้งหมดที่เรานำเสนอผมมีความสุขมากครับในมุมหนึ่งผมรู้สึกว่าผมได้เรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆนะฮะและได้มาในที่ใหม่ๆฮะผมว่าการใช้ชีวิตในแต่ละวันนะฮะเราต้องพยายามเปิดใจฮะถ้าเราเปิดใจรับสิ่งต่างๆที่เข้ามาเปิดใจสถานที่ใหม่ๆเปิดใจรับทุกเรื่องราวคุณจะมีความสุขเป็นอย่างมากครับไปในแต่ละที่ใช้ชีวิตในแต่ละวันหาไฮไลท์ให้เจอครับไฮไลท์ของชีวิตคุณหาให้เจอครับถ้าไม่เจอดูรายการเราครับไฮไลท์ไทยแลนด์ครับทุกวันจันทร์นะฮะเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีทางททบห้าแห่งนี้กับผมออกกิรติเทพทันวันนี้มีความสุขครับผมได้ไฮไลท์ไปอีกหลายเรื่องเลยฮะวันนี้สวัสดีครับ